เจ็ด คดีร้ายแรงที่คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ได้สั่งประหารนักโทษจำนวนมาก แต่ละคดีมีความร้ายแรงและผลกระทบอย่างไร มาดูกันเลย หนึ่ง คดีลอบวางยาพิษ หรือลอบสังหารไม่สำเร็จ เจ้าหน้าที่ระดับกลางถูกกล่าวหาว่า พยายามลอบสังหารผู้นำ แม้ล้มเหลว แต่ได้รับโทษประหารทันที เพื่อปกป้องอำนาจรัฐ สอง คดีทรยศต่อรัฐ จางซองแท็ก อาเขยของคิม ถูกกล่าวหาว่าทุจริต และพยายามโค่นล้มอำนาจ เป็นคดีสะเทือนวงการเมืองระดับสูงสุด สาม คดีดูหมิ่นผู้นำ เจ้าหน้าที่กองทัพและพรรคแรงงานที่แสดงความไม่เคารพ หรือล้อเลียนผู้นำ ถูกลงโทษหนัก เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำ สี่ คดีละเมิดคำสั่งและกฎระเบียบ ดูหนัง ฟังเพลงเกาหลีใต้ เผยแพร่สื่อบันเทิงต่างประเทศ ถือเป็นภัยต่อระบบ ถูกจับและประหารเพื่อควบคุมข้อมูลข่าวสาร ห้า คดีติดสินบนคอร์รัปชันในรัฐวิสาหกิจ เจ้าหน้าที่รัฐและนักธุรกิจที่ทุจริต ถูกสั่งประหารเพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของระบบรัฐ หก คดีหนีข้ามพรมแดน ขายความลับให้เกาหลีใต้ ทหารและเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองที่พยายามหลบหนีหรือส่งข้อมูลลับ ถูกลงโทษอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล เจ็ด คดีล้มเหลวป้องกันภัยพิบัติ น้ำท่วม ดินถล่ม เจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถป้องกันความเสียหายและความสูญเสียของประชาชนในเหตุภัยพิบัติ ถูกลงโทษอย่างหนัก เพื่อเป็นตัวอย่างและเตือนผู้อื่น